หลวงปู่มั่นเทศสอนเทวดา เวลาท่านพักอยู่ภาคอีสานบางจังหวัด ขณะท่านแสดงธรรมอบรมพระตอนดึกๆหน่อยในบางคืน ซึ่งเป็นกรณีพิเศษ ท่านยังสามารถทราบและมองเห็นพวกรุกขเทวดาที่พากันมาแอบฟังธรรมท่านอยู่ห่างๆ เพราะพวกเทพทั้งเบื้องบนเบื้องล่างมีความเคารพพระมาก ท่านเล่าว่าเวลาพวกเทพชั้นบนลงมาจากชั้นต่างๆมาฟังธรรมท่านในยามดึกสงัด จะไม่มาทางที่มีพระพักอยู่ แต่จะมาตามทางที่ว่างจากพระ และพร้อมกันทำประทักษิณ3 รอบขณะที่มาถึง แล้วนั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จแล้วหัวหน้ากล่าวคำรายงานตัวที่พาพวกเทพมาจากที่นั้นๆ ประสงค์อยากฟังธรรมนั้นๆท่านก็เริ่มทักทายพอสมควร แล้วเริ่มกำหนดจิต เพื่อธรรมที่สมควรจะแสดงแก่ชาวเทพจะผุดขึ้นมา จากนั้นก็เริ่มแสดงให้ชาวเทพฟังจนเป็นที่เข้าใจจบแล้ว ชาวเทพพร้อมกันสาธุการ3 ครั้ง เสียงลั่นโลกธาตุสำหรับผู้มีหูทิพย์ได้ยินทั่วกัน ส่วนหูกระทะ หูหม้อต้มหม้อแกง ไม่มีทางทราบได้ตลอดไป พอจบการแสดงธรรมแล้ว ชาวเทพพร้อมกันทำประทักษิณ3 รอบ แล้วลาท่านกลับอย่างมีระเบียบสวยงาม ผิดกับชาวมนุษย์เราอยู่มาก แม้ผู้เป็นพระและเป็นอาจารย์พวกชาวเทพ ก็ไม่สามารถทำได้อย่างสวยงามเหมือนเขา เพราะความหยาบความละเอียดแห่งเครื่องมือ คือกายต่างกันกับเขามาก พอออกไปพ้นเขตวัดหรือที่พักแล้ว ชาวเทพเหล่านั้นพากันเหาะลอยขึ้นสู่อากาศเหมือนปุยนุ่น หรือสำลีหอบปลิวขึ้นบนอากาศฉะนั้น เวลาที่ชาวเทพมาก็เช่นกัน พากันเหาะลอยมาลงนอกบริเวณที่พัก แล้วเดินเข้ามาด้วยความเคารพ อย่างมีระเบียบสวยงามมาก และมิได้พูดคุยกันอึกทึกครึกโครม เหมือนชาวมนุษย์เรา เข้าไปหาอาจารย์ที่ถือว่าเป็นที่เคารพนับถือ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะพวกเทพเป็นกายทิพย์ จะพูดอย่างมนุษย์จึงขัดข้อง ข้อนี้พวกเทพต้องยอมแพ้มนุษย์ที่พูดเสียงดังกว่า มนุษย์จึงได้เปรียบพวกเทพตรงนี้เอง พวกเทพขณะฟังเทศน์มีความสำรวมดีมาก ไม่สายโน่นสายนี่ ไม่แสดงทิฏฐิมานะออกมา ให้กระทบจิตใจของผู้จะให้อรรถให้ธรรมตามปกติ ก่อนหน้าพวกเทพจะมาฟังเทศน์ท่านเคยทราบไว้ก่อนเสมอ เช่น เขาจะมาในราวที่สุดของ2 ยาม คือ6 ทุ่ม พอตกเย็นท่านทราบไว้ก่อนแล้ว บางวันท่านคิดว่าจะมีการประชุมพระตอนเย็น ก็ต้องสั่งงดในคืนวันนั้น พอขึ้นจากทางจงกรมแล้ว ท่านเริ่มเข้าที่ทำสมาธิภาวนา พอจวนเวลาพวกเทพจะมาถึง ท่านเริ่มถอยจิตออกมา รออยู่ชั้นอุปจารสมาธิและส่งกระแสจิตออกไปดู ถ้ายังไม่เห็นมา ท่านก็เข้าสมาธิอีกพัก อยู่พอสมควร แล้วถอยจิตออกมาอีก บางครั้งพวกเทพมาถึงก่อนแล้ว บางครั้งกำลังหลั่งไหลเข้ามาในบริเวณที่พัก บางครั้งท่านก็รอคอยอยู่ขั้นอุปจารสมาธิ นานพอสมควรจึงเห็นพวกเทพมา วันไหนที่ทราบว่าเขาจะมาดึกๆหน่อย ราวตีหนึ่งตีสองหรือตีสาม ก็มีห่างๆวันเช่นกัน พอทำความเพียรจนถึงเวลาพอสมควรแล้ว ท่านก็พักผ่อนจำวัด ไปตื่นเอาตอนนั้นทีเดียว แล้วเตรียมต้อนรับแขกตามเวลาที่กำหนดไว้ พวกเทพที่มาฟังเทศท่าน เวลาพักอยู่ทางภาคอีสานไม่ค่อยมีมาบ่อยๆ และไม่มีมากนัก ส่วนรายที่มาแอบฟังเทศท่านอยู่ห่างๆ ขณะที่ท่านกำลังอบรมพระนั้น พอทราบท่านก็หยุดการอบรมในเวลานั้น และสั่งพระให้เลิกประชุม สำหรับองค์ท่านก็รีบเข้าที่ทำสมาธิภาวนา เพื่อแสดงธรรมให้ชาวเทพฟังในลำดับต่อไปจนจบ พอพวกเทพกลับไปแล้ว ท่านก็พักจำวัดจนกว่าถึงเวลาอันควร ก็ตื่นทำความเพียรต่อไปตามปกติที่เคยทำมา เป็นประจำ การต้อนรับชาวเทพเป็นกิจของท่านโดยเฉพาะ ไม่ให้คลาดเคลื่อนเวลาได้เลย เพราะเขามาตามกำหนดเวลา คำสัตย์เขาถือเป็นสำคัญมาก แม้พระทำให้เคลื่อน โดยไม่มีความจำเป็น เขาก็ตำหนิติเตียน พวกเทพเคารพหัวหน้ามาก คอยฟังคำสั่ง และปฏิบัติตามด้วยความสนใจ พวกนี้ไม่ว่าจะมาจากชั้นบน หรือที่เป็นลุกขเทพมาจากที่ต่างๆ ต้องมีหัวหน้าเป็นผู้นำเสมอ การสนทนาระหว่างพวกเทพกับพระใช้ภาษาใจภาษาเดียวเท่านั้น ไม่มีหลายภาษาเหมือนมนุษย์และสัตว์ชนิดต่างๆกัน เนื้อหาของใจที่คิดขึ้น เพื่อผู้ตอบนั้นเป็นคำถามของภาษาใจที่แสดงออกอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ผู้ตอบเข้าใจได้ชัด เช่นเดียวกับเราถามกันเป็นประโยคด้วยคำพูดทางวาจา ประโยคที่ผู้ตอบคิดขึ้นแต่ละประโยคแต่ละคำเป็นเนื้อหาของภาษาใจอย่างเต็มที่แล้ว ผู้ถามเข้าใจได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน ภาษาของใจยิ่งตรงตามความรู้สึกที่ระบายออกทีเดียว ไม่ต้องแยกแยะหรือขยายเนื้อความให้เด่นชัดเหมือนใช้คำพูดทางวาจา เป็นเครื่องมือของใจอีกวาระหนึ่ง ซึ่งบางประโยคความรู้สึกทางใจ กับคำพูดที่จะใช้ให้เหมาะสม ไม่ค่อยตรงกัน จึงทำให้เสียความมุ่งหมายอยู่บ่อยๆ ตราบใดที่ใช้วาจาเป็นสื่อแทนใจอยู่ ความไม่สะดวกย่อมมีอยู่ตราบนั้น แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่คนเราไม่รู้ภาษาใจของกันและกัน จำเป็นต้องใช้ภาษาเป็นเครื่องมือของใจอยู่ตลอดไปอย่างแยกไม่ออก ทั้งๆที่ไม่สู้จะตรงกับความมุ่งหมายของใจเท่าไหร่นัก เพราะโรคหากพานิยมใช้กันมาอย่างนี้ ไม่มีทางแก้ไขให้เป็นอย่างอื่น ซึ่งดียิ่งกว่านี้ได้ นอกจากจะรู้ภาษาใจกันเท่านั้น สิ่งลี้ลับก็กลับเปิดเผยและยุติกันไปเอง ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเชี่ยวชาญทางนี้มาก เครื่องมือท่านก็มีพร้อม ในการฝึกฝนอบรมคนให้เป็นคนดี ส่วนพวกเราแม้แต่จะคิดขึ้นมาใช้เฉพาะตัว ยังต้องเที่ยวหาหยิบยืมจากผู้อื่น คือเที่ยวศึกษาอบรมจากครูอาจารย์ในที่ต่างๆอยู่เป็นประจำ แม้เช่นนั้น ก็ยังหลุดไม้หลุดมือไปได้ รักษาไว้ไม่อยู่ คือฟังจากท่านแล้ว ก็หลงลืมไป แทบไม่มีอะไรเหลือติดตัว แต่สิ่งที่ไม่ดีอันมีอยู่ดั้งเดิม คือความผิดพลาดขาดสติปัญญา ความระลึกรู้ไต่ตอง ไม่ยอมหลงลืม และตกไป คงยังสมบูรณ์อยู่ตลอดไป ฉะนั้นจึงมีแต่ความผิดหวัง คือนั่งอยู่ก็ผิดหวัง เดินไปก็ผิดหวัง ยืนอยู่ก็ผิดหวัง นอนอยู่ก็ผิดหวัง อะไรอะไรก็มีแต่ความผิดหวัง เพราะขาดคุณธรรมดังกล่าว ที่จะทำให้มีหวังในสิ่งที่พึงใจทั้งหลาย